ปราสาทตาเมือน ธรรมศาลาแห่งอารยธรรมขอม
Hang out, let's go.
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Podcast Playlist สำหรับคนเดินทาง Podcast ที่จะพาท่านออกมาสำรวจร่องรอยของอารยธรรมขอม บนผืนแผ่นดินไทย
ในพอดแคสต์นี้เราจะนำพาท่านไปรู้จักกับปราสาทตาเมือน ซึ่งเป็นปราสาทที่เล็กที่สุดในกลุ่มของปราสาทตาเมือน แต่ก็มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าปราสาทใด ๆ ด้วยบทบาทพิเศษที่แตกต่างกัน นั่นคือการเป็นธรรมศาลา หรือสถานที่พักพิงสำหรับผู้เดินทางในยุคโบราณ
ใช่ครับ ปราสาทตาเมือนตั้งอยู่ที่ช่องเขาตาเมือน หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ช่องเขาตาเมียง บนเทือกเขาพนมดงรัก อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ที่นั่นคือพรมแดนธรรมชาติที่เชื่อมต่อระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชา และยังเป็นเส้นทางโบราณที่เคยมีผู้คนเดินทางผ่านกันมานับพันปี
ปราสาทแห่งนี้อยู่ในเขตบ้านหนองคันนาสามัคคี ห่างจากปราสาทตาเมือนโต๊ดไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ 390 เมตร ตัวปราสาทก่อด้วยศิลาแลงขนาดเล็ก มีลักษณะเป็นห้องยาว และไม่มีปรางประธานเหมือนปราสาทขนาดใหญ่ทั่วไป
ความสำคัญของปราสาทตาเมือนไม่ได้อยู่ที่ความยิ่งใหญ่อลังการ แต่จะอยู่ที่หน้าที่ครับ เชื่อกันว่าที่นี่เคยเป็นธรรมศาลา ซึ่งในอารยธรรมขอมก็จะหมายถึงสถานที่พักสำหรับนักเดินทาง โดยเฉพาะผู้ที่เดินทางแสวงบุญในเส้นทางศักดิ์สิทธิ์
สำหรับแนวคิดในเรื่องของธรรมศาลานั้น ได้มีต้นแบบมาจากอนุทวีปอินเดีย ซึ่งแพร่หลายทั้งในอินเดีย เนปาล และต่อมาถึงอาณาจักรขอมในแผ่นดินสุวรรณภูมิ
ในอดีต ธรรมศาลาเปรียบเหมือนโรงแรมแห่งศรัทธาที่ไม่ได้แค่การให้ที่พัก แต่ยังเป็นพื้นที่ของพิธีกรรมทางศาสนา ที่ผู้เดินทางได้พักฟื้นทั้งร่างกายและจิตวิญญาณ
และเมื่อพิจารณาเส้นทางของการเดินทางผ่านภูเขาพนมดงรักในอดีต ที่นี่จึงกลายเป็นจุดพักสำคัญของผู้แสวงบุญและพ่อค้าคาราวานที่ผ่านเข้าออกดินแดนขอม ระหว่างพระนครกับลุ่มน้ำมูล
สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือความสับสนในเรื่องของชื่อปราสาท หลายท่านอาจเคยได้ยินคำว่า ปราสาทตาเมือนธม แล้วเข้าใจว่าเป็นที่เดียวกันกับปราสาทตาเมือน แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ครับ
ปราสาทตาเมือนธมเป็นปราสาทที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่ม และเคยมีการสลับชื่อกันกับปราสาทตาเมือนทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันบ่อยครั้ง
ความจริงก็คือทั้ง 3 ปราสาทในกลุ่มนี้ คือ ปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาเมือนโต๊ดและปราสาทตาเมือน ล้วนตั้งอยู่ในฝั่งไทย ซึ่งในแต่ละแห่งก็จะมีบทบาทที่แตกต่างกัน
และแม้ว่าปราสาทตาเมือนจะเป็นเพียงศิลาแลงก้อนเล็กๆ ที่ทิ้งร่องรอยไว้เพียงไม่มาก แต่เมื่อมองผ่านสายตาแห่งประวัติศาสตร์ ที่นี่คือรอยต่ออันสำคัญ ที่ช่วยให้เราเข้าใจถึงโครงสร้างการเดินทาง พิธีกรรม และชีวิตของผู้คนในอารยธรรมขอมโบราณ ปราสาทตาเมือนจึงถือว่าไม่ได้เป็นปราสาทขนาดใหญ่ แต่ก็เต็มไปด้วยความหมายค่ะ
สำหรับพิกัด GPS และลิงก์ที่เกี่ยวข้องกับปราสาทตาเมือน เราจะนำมาจัดวางไว้ให้ท่านอยู่ภายในรายละเอียดของ podcast นี้ด้วยครับ
ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมของปราสาทอื่น ๆ อย่างเช่น ปราสาทตาเมือนทม ปราสาทตาเมือนโต๊ด ปราสาทตาควาย และปราสาทศรีขอรภูมิ เราจะจัดทำเป็น podcast ที่มีรายละเอียดเพิ่มเติมในแต่ละปราสาทมาให้ท่าน ได้รับชม รับฟังกันในโอกาสต่อไป ซึ่งท่านสามารถที่จะติดตามรับชมรับฟังกันได้ใน podcast playlist สำหรับคนเดินทาง หรือจากลิงก์ที่เราจะนำมาวางไว้ให้ภายใน description ของ podcast นี้ค่ะ
ปราสาทตาเมือน ธรรมศาลาแห่งอารยธรรมขอม
ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชมรับฟัง โปรดอย่าลืม กดติดตาม กดชอบ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานของพวกเรากันต่อไปด้วยนะคะ